สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วจ้ากับสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านจ้ะ เมื่อนี้นี่โอ้ย เดี๋ยว มาพร้อมกับ เนื้อ เอนติโคย่าง เนื้อเอนติโคบ้านเฮาก็สิว่าเนื้อสันเนาะแม่นบ่ข่อยก็บ่รู้นะอันนี้แบบว่าบ่ค่อยรู้คือกัน แต่ว่ารู้แต่ว่าอยู่นี่เขาเอิ้นเอนติโค ก็คือเป็นเนื้อติดมันน่ะนะน่าจะเป็นเนื้อสันติดมัน เนี่ยแก้วอ่า แก้วบักขาม แบบแก้วแบบบ้านเฮาแก้วบักขามบ่มีผักชีมื้อนี้ บ่มีก็บ่เป็นหยัง ขนมจีนจ้ะพี่น้องข่อยต้มมังหัน ข่อยแล้วก็ อุ้ย นี่จ้ะข้าวเหนียวร้อนๆมาอีกแล้ว กินทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวปุ้นรสมื้อนี้อ่าอยากสองอย่างก็กินบักสองอย่างอยากสามอย่างก็กินสามอย่าง ว่ามีดก็ได้ อันนี้ข่อยพันไว้ว่า <laughs> ข่อยข่อยลืมเออผักก็มีบักแล่ดิดคือเก่าแหละพี่น้องนี่ผักพัน นี่จ้ะข่อยพันไว้แล้วว่าหันเนาะนี่ โอ้ย หนาวหนาวมื้อนี้สิบอกให้เจ็ดองศาแต่ว่าหนาวมากอะ ข้างนอกมันลม อืม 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 ขอบคุณเฮีย อืม ช่างเขากินผู้เดียวหรอกไม่พูดกินน้ำอ่ะ อืม ไปบอกพริกยังไม่เผ็ดค่ะ เดี๋ยว ขอใจอ่ะ แก้วบักขาม สูตรเด็ด อืมแซ่บได้แหละพี่น้อง เนาะเพื่อนน่ะ มันจะเห็นป่ะอืม อืม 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 หมวดเข่าพังแล้วโอ้กองเข่าพังแล้ว ทั้งหนึ่งทั้งใจกองเดียวกันพังไว้ อืม ผู้ใดอยากเอ่อได้ สูตรเนี่ย สูตรเนื้อหมักข้อหมูย่างยังก็สร้างสูตรเดียวกันข่อยใส่สูตรเดียวกัน ละลายในปากจะบอกให้ ยำละลายในปากเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 เออ เป็นหวัดอีกแล้ว โอ้แซ่บ เอาไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิอัน สิบอกสูตรสิเขียนสูตรไว้ ให้หรือว่า มันบ่บอกก็บ่เขียนก็ได้เดี๋ยวสิบอกเลย สิบอกในคลิปนี่แหละฟังท่านกับท่านฟังบ่ท่านก็แล้วไป อืมเผ็ดถึกใจดีสะใจดีบักพริกแม่ พริกหยังมันสะดิ่งแท้ เห็นบ่ นิ่ม ไม่มีแข็งเอ้ยบ่มีเหนียว นิ่มนิ่มมาก หลังจากหมักแล้ว ให้พี่น้องเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่ซองธรรมดาไว้ จากชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้จ้ะ รับรองความนิ่ม สุดยอด สูตรง่ายๆ ใส่น้ำมันหอย ใส่ น้ำตาลปี๊บ จ้ะ แล้วก็ใส่เอ่อ อิหยังก่อนซีอิ๊วขาว ใส่รสดีแค่นั้นเนี่ย แค่นั้นอีหลี รับรองเลย แล้วก็พอคนหมักใส่กันแล้วก็ แค่เอาไปใส่ตู้เย็นไว้จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง มักมักนิ่มหน่อย ก็ครึ่งชั่วโมงก็ได้มักนิ่มหลายก็เป็นเอาไว้ชั่วโมงหนึ่งเพราะว่า อันนี้มัน แบบยิ่งเฮาไว้นานน่ะว่าเดี๋ยวไว้ในตู้เย็นโดนน่ะมันยิ่ง นุ่ม นุ่มน่ากิน อืม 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 เบิ่งดูข่อยก็ได้อืม แซ่บ จนเหี่ยปากเหี่ยข้าง สูตรนี้ก็เฮ็ดกินดู ตอนอยู่เมืองไทย ข่อยก็ย่างแต่ก็เฮ็ดเฮ็ดกินดู เฮ็ดสู่เขาเจ้ากินเฮ็ดสู่หมู่สู่พวกสู่พี่สู่น้องกิน เขาเจ้าก็ว่าแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามัน อืม แต่ว่ามันก็ บางคนก็อาจสิมีสูตรอยู่แล้วเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะ อืม อืม สุดยอดอะ ละลายในปากขนาดเอ็นได้ว่าหันเอ็นพอยำไปว่าหันเอ็น อืม ผักใส่อีกกัน อืม อืม ย่างยังบ่ทันสุกดีแดงจึงครึ่ง ว่าแม่นแดงครึ่งอิหยังก็เขาเอิ้นชมพูอองตองอืม อย่าไปย่างสุก อันบ่แซ่บเนื้อน่ะ ย่างสุกอะ <laughs> มาเลยจ้ะเด้อผู้ใดอยาก ผู้ใดอยากเนื้อย่าง มากินนำข่อย อุ้ยอืมข้าวปุ้นเขาได้สิเหียเนาะ ข่อยสิคร้านนั่งกินทั้งโต๊ะข่อยเลยมานั่งกินกับพื้น เพราะว่า นั่งแต่โต๊ะหลาย บ่มักบ่ถนัดเพราะว่าอาหารอีสานมันต้องปูเสื่อกินปูสาดกิน อืม พี่น้องเอ้ย อืม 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 อืมจี๊ดจ๊าดสะใจแท้พี่น้องจ๋า อย่าลืมเอา สูตรข่อยไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รับรองเลย หมักแล้วแล้วกะ แช่ตู้เย็นไว้จักคราวก่อนจักครึ่งชั่วโมงก็ได้ หันอดบ่ได้ก็จักสิบห้านาทีก็ยังดีรับรองความนุ่ม อืม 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 บักพริกนี่บ่ได้ตำเอง พริกป่น ซื้อแบบเป็นถุงมา มาจากไทย เผ็ดเผ็ด อืม อืม อืมนุ่มมากพี่น้องเอ้ย ละลายในปากเดี๋ยว ข่อยเบื่อ เบื่อเป็นหวัดบ่เซา เนาะ เห็นบ่พี่น้อง ติดเอ็นพร้อมติดมันพร้อม จ้ะอุ้ยเห็นป่ะ อืมยั่วๆเลยจ้ะ อืม ยั่วๆยั่วๆอุ้ย อืม อือหือ ซื้อผักกาดมาสองอย่าง แต่ว่า ผักกาดนี่ กินกับเมี่ยงแซ่บกว่า อืมพี่น้องจ้ะ ก็อยากให้หมู่เจ้ามันกินน้ำเด้ เนาะ แซ่บ ที่แรกว่ากิน หั่นซี้นตอนเดียว นี่ ย่างมาสองตอน เลยว่าหั่นตอนเดียวย่านกินบ่หมดเพราะว่ากินผู้เดียว มาทางไหนนี่แซ่บ กินคนเดียวก็แซ่บ มันอยู่น้ำ เอ่อเฮาหมักเนื้อกับมันเนื้อมันนุ่มแจ่วก็แซ่บเพราะแจ่ว เสียอย่างเดียวเผ็ดโพด ข้อยเป็นคนกินเผ็ด แต่ว่าอันนี้ถือว่าเผ็ดเผ็ดจนปวดแข้วอ่ะ อืม สุดยอดพี่น้อง อืม โอ้ย คุณน่ะเห็นบ่ยั่ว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 เดี๋ยว ยั่วยั่วพี่น้องยั่วยั่ว ยั่วยั่วจะยั่วยั่ว อืม อืม เห็นบ่เห็นบ่ผู้เจ้าเห็นบ่ อืม พี่น้องอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะคันถืกใจก็กดติดตามให้นำเนี่ย เห็นบ่ ว้ยแซ่บ อืมกินจนจะเอี่ยม เขาเริ่มจกเขาจกกันสัน แล้วเขาจะเสียใจ อืม โอ้ แซ่บ